ไสยศาสตร์ คุณไสย เวทมนต์ มนต์ดำ ภูตผีปีศาจ อยู่คู่กับวัฒนธรรมและความเชื่อของมนุษย์มาอย่างช้านาน บางความเชื่อนั้นก็ออกไปทางน่ากลัวด้วยซ้ำ เช่นการสังเวยชีวิตของสัตว์หรือของมนุษย์ เพื่อทำพิธีกรรมต่างๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่เกี่ยวกับการสังเวยชีวิตของผู้โชคร้ายให้กับเวทมนต์ดำแห่งวูดู แล้วคุณกำลังฟัง Redfile Podcast ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast ของเราด้วยนะครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1989 ช่วงที่เหล่านักศึกษามหาวิทยาลัยได้หยุดพักจากการเรียนในช่วงฤดูใบไม้ผลิ Mark Kilroy นักศึกษาแพทย์หนุ่มของมหาวิทยาลัยเท็กซัสวัย 21 ปีกำลังจะออกทริปพักร้อนกับเหล่าเพื่อนๆของเขา และคิดว่าทางตอนใต้ของเท็กซัสมันน่าสนใจนะ ได้ออกไปสังสรรค์ไปพักผ่อนจากการเรียนที่หนักหน่วง ออกไปเปิดหูเปิดตาสัมผัสกับธรรมชาติ ซึ่งมาร์คก็ได้ชวนเพื่อนๆมาร่วมเดินทางอีก 3 คน และออกเดินทางไปยังบราวส์วิลล์ซึ่งมันเป็นเมืองที่มีพรมแดนสามารถเดินข้ามไปยังริโอกรานเดโทโมทามารอสเมืองชายแดนของประเทศเม็กซิโกได้อีกด้วยเหล่ากลุ่มเพื่อนๆก็ได้เดินข้ามสะพานบราวส์วิลล์ไปยังเมืองชายแดนของเม็กซิโกไปเที่ยวไปสวรรค์ไปสังสรรค์กันตามปกติ เพราะที่นี่ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวและพื้นที่นี้ก็มีนักศึกษาอเมริกันมาเที่ยวบ่อยเพราะว่าเป็นที่นิยมเพราะเมืองชายแดนเม็กซิโกอย่างมาทาโมรอสขึ้นชื่อว่าเป็นสวรรค์วันหยุดแห่งฤดูใบไม้ผลิของที่นั่นเลยก็ว่าได้ฮะมาร์คและเพื่อนๆก็ได้สังสรรค์ปาร์ตี้ที่ชายหาดในคืนนั้นแต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราเมื่อสังสรรค์เสร็จมาร์คกับเพื่อนๆก็ต้องเดินกลับไปที่สะพานเพื่อข้ามกลับไปยังบราวส์วิลล์แต่มันมีปัญหาหนึ่งตอนเดินข้ามกลับนั้นเหล่านักท่องเที่ยวที่สะพานเยอะเอามากๆทำให้การเดินทางกลับของเหล่าเพื่อนๆทั้ง4คนก็ค่อนข้างทุลักทุเลกว่าจะกลับไปได้สุดท้ายมาร์คก็พลัดหลงกับเพื่อนๆตอนนั้นเหล่าเพื่อนของมาร์คเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเดี๋ยวเราก็รอเพื่อนเดินออกมาแล้วค่อยเจอกันก็ได้แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังไว้มาร์คไม่ได้ข้ามสะพานกลับมาอีกเลยจนถึงตอนเช้าเหล่าเพื่อนๆก็ยังไม่พบว่ามาร์คกลับมาพวกเขาจึงได้เข้าแจ้งตำรวจและมาร์คก็ถูกลงทะเบียนให้เป็นบุคคลสูญหายทันทีสรุปแล้วมาร์คเขาหายไปไหนกันแน่ไม่มีร่องรอยหรือเบาะแสอะไรให้ตามตัวจนตำรวจและเหล่าเพื่อนๆต้องมึนงงและสงสัยไปตามๆกันฮะเพราะว่ามาร์คเองก็ไม่น่าจะเป็นคนที่เดอดาถึงขนาดที่ว่าเดินข้ามสะพานกลับมาไม่ได้หรือว่ามาร์คได้ตัดสินใจที่จะไปเริ่มชีวิตใหม่ในเม็กซิโก หรือเกิดอะไรไม่ดีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขากันแน่ เป็นเวลากว่า 1 เดือนที่ทางตำรวจตามสืบ แต่คดีนี้ไม่มีภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้เลย ไม่มีพยานหลักฐาน ไม่มีเบาะแสอะไรทั้งนั้นให้สืบต่อ แต่แล้วโชคก็เริ่มเข้าข้างกับทางตำรวจ วันที่ 1 เมษายน หลังจากมาร์คหายตัวไปได้ 1 เดือน ได้มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเซราฟิน เฮอร์นันเดส กาเซีย ที่ตำรวจได้สอบปากคำเขาจนได้เบาะแสถึงฟาร์มแห่งหนึ่ง ชื่อว่าซานต้าเอเลนาสาเหตุที่เซราฟินเขาถูกตำรวจจับมาสอบปากคำก็เพราะว่าเขาถูกตั้งข้อหาในคดีค้ายาเสพติด และตำรวจก็ต้องการปราบปรามพวกแก๊งค้ายา แต่ตำรวจเองก็คาดไม่ถึงว่าคดีนี้จะมีเบาะแสและข้อมูลของ Mark Kilroy ที่หายตัวไป เมื่อตำรวจได้นำกำลังเข้าจับกุมแก๊งค้ายาที่บ้านฟาร์ม หนึ่งในคนของแก๊งได้บอกกับตำรวจว่าเห็นกริงโก้ กริงโก้เนี่ยนะฮะก็คือศัพท์แสลงที่เป็นพวกเม็กซิกันใช้เรียกคนอเมริกาฮะคล้ายๆกับการเรียกชาวต่างชาติว่าฝรั่งในบ้านเรานั่นแหละฮะ ถูกมัดไว้ที่หลังรถของคนในแก๊งเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาต่อจากนั้น แต่นั่นทำให้เซราฟินสารภาพบางอย่างออกมา เซราฟินบอกกับตำรวจว่าไอ้กริงโก้หนุ่มคนนั้นน่ะตายไปแล้ว เพราะว่าเขาเป็นคนที่ช่วยในการลักพาตัวให้มาสังหาร ซึ่งตอนที่เขาสารภาพนี้ทางตำรวจก็ใช้เวลาไม่นานก็ปะติดปะต่อเรื่องราวของคำสารภาพนี้กับคดีคนหายของ Mark Kilroy ได้ทันที และแล้วเรื่องราวของคดีนี้ก็ยิ่งดำดิ่งลงสู่ความมืดมิดขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่สอบปากคำเซราฟินกว่าหลายชั่วโมง ทางตำรวจก็ได้เบาะแสหลายๆอย่างมาจากเขา ที่แรกเราก็อาจจะคิดไปว่ามาร์คน่าจะถูกสุ่มลักพาตัวและนำไปสังหาร หรือว่าเขาอาจจะถูกพวกแก๊งค้ายาจับตัวไป แต่ความจริงจากคำสารภาพของเซราฟินก็คือมาร์คถูกจับไปโดยคนของลัทธิคุณไสยวูดู ตัวของเซราฟินและเหล่าผู้ศรัทธาพวกนี้นับถือในศาสนาหัวรุนแรง ศาสนาหนึ่งในแอฟริกาที่ชื่อว่าพาโลมายอมเบ พาโลเนี่ยก็คือศาสนาแขนงหนึ่งของวูดู เป็นเหมือนกับสาขาแยกออกมา เพราะว่ามีทั้งพาโลมอนเต้และพาโลอื่นๆอีก พวกเขาเชื่อว่าการสังเวยชีวิตของมนุษย์จะช่วยอวยพรให้พวกเขามีโชคมีชัย เจริญรุ่งเรืองขึ้น และได้รับการคุ้มครอง ซึ่งมันฟังดูบ้ามาก แต่ทางตำรวจก็พยายามเค้นถามถึงวิธีการที่พวกเขาจับคนไปสังเวยว่ามันเป็นอย่างไร เขาบอกกับทางตำรวจว่าในการทำพิธีกรรม คนทำพิธีจะใส่หน้ากาก แล้วก็วาดลายสัญลักษณ์สีขาวลงบนตัวของผู้ที่ถูกสังเวย ซึ่งตัวมาร์กเองถูกทรมานกว่าหลายชั่วโมง รวมไปถึงการทรมานทางทวารหนักอีกด้วยฮะ และเมื่อทำพิธีเสร็จ พวกเขาก็ได้ทำการตัดศีรษะของมาร์กออก และทำการผ่านำสมองไปต้มเพื่อทำสตู เพื่อเป็นเครื่องสังเวย บูชาให้กับพระเจ้าที่เขานับถือ ที่แรกตำรวจเนี่ยไม่ค่อยจะเชื่อในคำสารภาพสุดช็อกอันนี้ เพราะว่ามันเป็นวันที่ 1 เมษายน หรือทางอเมริกันเขาเรียกกันว่าวัน April Fool Day ก็คือไอเซราฟินอาจจะโกหกก็ได้ เซราฟินเด็กของแก๊งขายยาคนนี้อาจจะแต่งเรื่องเพื่อหลอกตำรวจให้เสียเวลาไปตามสืบก็เป็นได้ ถ้าเป็นเราได้ฟังเรื่องนี้เองก็คงจะไม่ค่อยเชื่อคำสารภาพนี้เท่าไหร่เหมือนกัน แต่มันมีเพียงแค่เบาะแสนี้เท่านั้น สุดท้ายตำรวจก็ต้องตามสืบ ผู้ตำรวจจึงพาเซราฟินไปชี้พื้นที่ที่มาร์คถูกสังหาร และก็เจอหลักฐานจริงๆ ตำรวจได้พบกับสมองของมนุษย์ในหม้อต้ม ซึ่งหม้อนี้เป็นหม้อที่พวกลัทธิวูดูใช้ทำยาคุณไสยมืด อีกทั้งร่างของมาร์คก็ถูกค้นพบในหลุมศพตื้นๆ ไม่ห่างจากที่ทำพิธีนี้มากนัก เมื่อตรวจสอบร่างของมาร์คเนี่ยก็ไม่พบหัวใจ ซึ่งก็น่าจะถูกตัดดึงออกไปทำพิธีด้วย การสืบสวนหลังจากการค้นพบนี้ก็ลงลึกเรื่อยๆ และพบว่ามาร์คเนี่ยไม่ใช่เหยื่อรายแรกของลัทธินี้ พื้นที่ทำพิธีได้ถูกตรวจสอบอย่างละเอียด ทางตำรวจได้ขุดพบศพแล้วศพเล่า แต่ละศพก็มีร่องรอยการถูกทรมานก่อนสังหาร และการทำพิธีสังเวยต่างๆกันไปในแต่ละศพอีกด้วย ในกระท่อมใกล้ๆกันนั้นก็พบพวกเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับมนต์ดำ และมีรอยเลือดติดพวกเครื่องรางเหล่านั้น รวมไปถึงพวกข้าวของเครื่องใช้ของเหยื่อที่ถูกสังเวย ก็ถูกเก็บไว้ในกระท่อมนี้อีกด้วย สรุปรวมแล้วมีคนอย่างน้อย 60 คนที่ถูกจับมาสังเวยให้กับลัทธิสุดสยองนี้ เห็นได้ชัดว่าตัวเซราฟินเองเป็นเพียงแค่ผู้ศรัทธาในลัทธิในศาสนา และมันก็ต้องมีคำว่าผู้นำด้วยใช่ไหมฮะ ซึ่งผู้นำของลัทธินี้เป็นชายที่ถูกเรียกว่าเอลพราดิโน เอลพราดิโนก็แปลเป็นไทยก็เปรียบเสมือนกับคำว่าเจ้าพ่อนะฮะ ซึ่งชื่อจริงของเขาเนี่ยชื่อว่าอันโดโฟ คอนแตนโซ หมอผีที่ขึ้นชื่อในเรื่องราวของการทำคุณไสยมนต์ดำมาอย่างยาวนาน และเขายังเป็นขี้ยาอีกด้วย เป็นเวลากว่าหลายปีอันโดโฟได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อทำคุณไสยให้กับพวกแก๊งผู้มีอิทธิพล แก๊งค้ายาต่างๆในพื้นที่ ผู้ใช้บริการของเขามีทั้งหัวหน้าแก๊งค้ายารายใหม่ พวกแก๊งในชุมชนเล็กๆ หรือนักธุรกิจระดับสูงทำให้เม็ดเงินที่อันโดโฟได้มาเป็นจำนวนที่เยอะมหาศาล โดยในทีแรกการทำพิธีก็จะเป็นแค่การสังเวยพวกสัตว์ต่างๆ เพื่อปัดเป่าภัยร้าย เสริมบารมี ให้ผีคุ้มครองอะไรก็ว่ากันไปฮะ แต่ธุรกิจนี้เนี่ยมันก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ไม่นานนักเนี่ยแค่การสังเวยชีวิตสัตว์ มันก็ไม่น่าจะเป็นที่เพียงพอ เพราะว่าพลังเวทมนต์ดำของเขาได้เพิ่มพูนขึ้นทำให้มันต้องใช้เครื่องเซ่นที่ต่างจากของเดิม ใช้ชีวิตสัตว์สังเวยไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นชีวิตของมนุษย์แทน ถึงจะเหมาะสมกับพลังอันแก่กล้า เวลาผ่านไปเรื่อยๆ ไอ้ลัทธิเนี้ยก็ได้เข่นฆ่าคนไปอย่างมากมาย จับคนบริสุทธิ์มาฆ่าเพื่อทำสังเวยทำพิธีกรรม ทรมานด้วยหลากหลายวิธี เช่น ถลกหนังทั้งเป็น ซึ่งยิ่งทำไปอันโดโฟก็เชื่อว่าพลังของเขาเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ และต้องการเครื่องสังเวยที่เฉพาะเจาะจงในการทำพิธีเพิ่มพลังของตนเอง นั่นก็คือการนำกริงโก้ที่ตายด้วยความโหยหวน มาเพิ่มพลังให้กับตัวเอง และหวยเลยมาออกที่ Mark Kilroy นั่นเอง เรียกได้ว่ามาร์คอยู่ได้ผิดที่ผิดเวลาเป็นอย่างมากซวยแบบสุดๆเพราะว่าหลังจากที่มาร์คกับเพื่อนๆกำลังเดินขึ้นสะพาน ไอ้พวกคนของลัทธิวูดูก็เห็นเหยื่อพอดีจึงได้พยายามสะกดรอยตามเพื่อหาโอกาสจับตัวและก็สบโอกาสจนได้สุดท้ายก็ต้องสังเวยชีวิตให้กับความเชื่อบ้าๆนี้เมื่อลัทธิชั่วนี้ถูกเปิดโปงตำรวจก็ตามจับตัวแต่ผู้นำลัทธิก็ไหวตัวทันและหนีไปยังเม็กซิโกซิตี้เพื่อซ่อนตัวเป็นเวลากว่า2เดือนแต่ตำรวจก็ตามเบาะแสเจอจนได้เพราะเขาได้กระทำการโง่ๆบางอย่างจนถูกเจอตัวนั่นเองตอนนั้นอันโดโฟน่าจะกำลังเมายาอยู่เขาได้โยนเงินออกไปนอกหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ที่เขาหลบซ่อนและพยายามใช้ปืนไล่ยิงคนที่จะมาเก็บเงินที่เขาโยนจนมีคนแจ้งและตำรวจก็มาถึงเพียงไม่กี่นาทีและพบว่าคนที่ทำโง่ๆนี้ก็คือผู้นำลัทธิที่พวกเขากำลังตามหาอยู่เกิดการยิงต่อสู้กันระหว่างตำรวจและผู้นำลัทธิกับเหล่าสาวกเป็นไปอย่างยาวนานเกือบ1ชั่วโมงจนในที่สุดเขาก็ถูกยิงเสียชีวิตลงเห็นว่าพลังแห่งเวทมนต์ดำไม่สามารถช่วยอะไรจากกระสุนปืนของตำรวจได้เลยมีเหล่าสาวกบางคนก็ถูกวิสามัญในที่เกิดเหตุและที่เหลือ5คนถูกจับตัวไปและถูกดำเนินคดีให้ไปนอนคุกอย่างน้อยคนละ60ปีและสุดท้ายคดีการหายตัวไปของ Mark Kilroy ก็ได้รับการคลี่คลายแม้ว่าความจริงเบื้องหลังคดีนี้ฟังดูเหมือนจะเป็นนิยายหรือเรื่องแต่งที่น่าเหลือเชื่อแต่อย่างน้อยเหล่าเพื่อนๆและครอบครัวของเขาก็ได้รับความยุติธรรม เรื่องราวยังไม่จบเพราะทางตำรวจเองคิดว่าน่าจะมีผู้ศรัทธาเหล่าสาวกของอันโดโฟอยู่อีกเป็นจำนวนมากไม่น่าจะมีแค่กลุ่มเล็กๆที่ถูกจับได้เพราะเขาค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงในเรื่องคุณไสยมนต์ดำอยู่แล้วทางตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะมีเหล่าสาวกอีกกว่า90ชีวิตที่หลบซ่อนตัวใช้ชีวิตอยู่ในสังคมร่วมกับคนทั่วไปและอาจจะจับคนตามถนนในเม็กซิโกไปทำพิธีสังเวยอีกก็เป็นได้ จบลงไปแล้วนะครับกับคดีฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการสังเวยชีวิตให้กับลัทธิวูดูแปลกประหลาดเพื่อนๆฟังจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างฮะอย่าลืมพิมพ์พูดคุยบอกเราที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับและทางช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงในทุกกรณีเรื่องราวนี้ที่นำมานำเสนอก็เพื่อเป็นสารคดีในเชิงศึกษาเท่านั้นนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast ของเรากันด้วยนะครับและพบกันใหม่ EP หน้าฮะสวัสดีครับ